สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับผม งานเขาไม่ไงกี้ครับมื้อนี้ตอนบ่ายๆฮ้อนๆ <laughs> มาเอาหัวสิงไข่ครับให้ลูกค้า
นี่นั่นอ่ะ ใส่มันก็จะตก ไปลึกนี่
นี่ครับคือทำความสะอาด หัวสิงไข่ครับ <laughs> ไปทำพันธุ์ครับ ไปปลูกเพิ่นว่า จัดให้ครับ กับเบิ่งไปน้ำกันครับนี่คือวิถีชาวบ้าน บ้านสังแป้นครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
อุ้ย
นี่คือวิถีชีวิตของชาวสกลครับ <coughs> ได้ปลูกหัวสิงไข่ก็ มีสินค้าหัวสิงไข่ครับดอกแค่ก็มีสินค้าดอกแค่ปลูกหยังก็มีตัวนั้นแหละครับผม ใบมะกรูด ข่า ประมาณนี้ครับแต่ก็บ่ได้เฮ็ดหลายหรอกครับเฮ็ดไปซ้ำ พอเฮ็ดได้ พอดูแลได้ครับผม เบิ่งนำกันครับ
เขาบอก นี่แสดงนี่มาสั่งเนาะ สั่งจังได้ดีวะ พระเจ้าก็บอก ให้เปิดอยู่ห้องกับมัน มันเท่านั้น บ่มาเขาจ้าง มัน
เอ้ย
ตก
บอกกันบ่ออกของไผก็สิออกอยู่
มันบ่ออกมันบ่ออกสิได้มาคิดมันซุ่มบ่ออก โอ้ยใครเฮ็ด มันจะปลูกดีจัง เขาบอกว่าไปซื้อนี่ จอดปูอีจอกมาซื้อน้ำหัว ไก่เคียงมันหอมเลย
คือทำความสะอาดครับเพื่อนๆ
อาจารย์เปิ้นไปกินข้าวเที่ยง ผู้อื่น
ครับนี่คือเอาหัวจิงไข่ ส่งลูกค้าครับเพื่อนๆ กำลังทำความสะอาด ล้างน้ำบรรจุมัดครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ทักทาย นี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับนายูโรบ้านสังแปนตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร คลิปนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครับผม ไว้พอกันคลิปหน้าครับ ขอกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อใหญ่ตะเสียนเด้อพี่น้องที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอสวัสดีครับ